นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวลำดับต่อไปเรียนเชิญเตรียมความพร้อมต่อเนื่องเลยครับลำดับที่32ครับอำเภอเมืองอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญครับ ยังไงรบกวนท่านผู้ประสานงานทีมที่นำเสนอเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นเดิมนะครับสำหรับป้ายชื่อนะครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาตเก็บจากทางด้านของท่านผู้นำเสนอแล้วก็รวบรวมส่งให้เจ้าหน้าที่ที่โต๊ะ
ครับต่อไปเป็นการนำเสนอผลการดำเนินงานอำเภอ TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดอำนาจเจริญ
ผมตรงนี้ ด้านหน้านี้เลยนะครับขอบคุณนะครับ
สองอำเภอต่อเนื่องเลยนะครับ เป็นอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็จะตัวอำเภอหัวตะพานนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
แล้วก็เอกสารอย่าลืมนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งอยู่เรื่อยๆว่าเดี๋ยววันนี้ตอนหลังจากประกวดเสร็จครบหมดทุกทีมแล้วทั้ง
นี่คือ น้องๆเชิญเอกสารของเรานะครับ
48 อำเภอเนี่ยนะฮะก็ เอกสารเนี่ยเราโครงการเก็บไปแค่บางส่วนนั่นเองเดี๋ยวเราจะวางเรียงไว้ให้ตรงด้านล่างนี้ประมาณสัก6:30ท่านย้อนกลับมารับคืนได้สำหรับท่านผู้ประสานงานนะครับ เชิญนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อจากนี้นะฮะก็จะเป็นทางด้านของอำเภอหัวตะพานในเตรียมความพร้อมมาด้วยเช่นกันนะครับจากอำนาจเจริญเหมือนกันนะครับเตรียมความพร้อมก่อนนะครับท่านผู้นำเสนอเรียนเชิญด้านบน เตรียมพร้อมได้เลยนะครับ แล้วก็กองเชียร์เราอยู่รอบๆได้จะอยู่ด้านข้างเวทีก็ได้นะฮะหรือจะอยู่ด้านหลังก็ได้ถ้าด้านข้างเวทีขออนุญาตว่านะเป็นด้านข้างเวทีเลยนะครับ ยังไงท่านผู้นำเสนอเรียนเชิญได้เลยนะครับนะฮะเรียนเชิญ standby ด้านบนไว้ก่อนนะครับ ส่วนกองเชียร์ขอขยับมาด้านข้างเวทีท่านผู้นำเสนอก็ได้นะครับเราเว้นโต๊ะกรรมการไว้นะครับด้านข้างโต๊ะกรรมการขออย่ายืนตรงด้านข้างนู้นเนาะขยับมาด้านข้างตรงหน้าประตูได้เลยนะครับ ขออนุญาตเดี๋ยวต่อเนื่องเลยกันนะครับ เตรียมความพร้อมก่อนนะครับฝ่ายเทคนิคคอมพิวเตอร์ข้อมูลพร้อมนะครับท่านผู้นำเสนอด้านบนเวทีพร้อมแล้วเช่นกันขออนุญาตที่เดียวครับกองเชียร์ครับข้างโต๊ะกรรมการขออย่ามีเลยนะฮะขอขยับมานะครับขอไม่ยืนด้านข้างโต๊ะกรรมการเลยนะครับขอมาด้านข้างเวทีได้เลยค่ะให้กำลังใจแบบใกล้ชิดได้เลยนะครับด้านข้างเวทีผู้นำเสนอได้เลยครับเว้นโต๊ะกรรมการไว้นิดนึงเนาะเดี๋ยวกรรมการเขียนคะแนนไม่สะดวกนะครับ น้องที่ถือป้ายด้วยขอขยับ
บอกสู้ๆเนี่ยนะ
มาด้านหน้านี้เลยครับ นะฮะด้านข้างโต๊ะกรรมการขอไม่มีเลยนะครับขอบคุณนะครับ ครับผมขออนุญาตต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับพบกับ อำเภอเมืองอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญครับ
คณะกรรมการตัดสินการประกวดที่เคารพ ผมนายสมเกียรติแก้วรัตน์นายอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการ TO BE NUMBER ONE อำเภอเมืองอำนาจเจริญและคณะ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานอำเภอ TO BE NUMBER ONE อำเภอเมืองอำนาจเจริญ
กับผมนายรัชพลเดชเสงี่ยมสัตย์สาธารณสุขอำเภอเมืองอำนาจเจริญตำแหน่งเลขานุการโครงการ
กับผมคมสันศรีตะวันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะแซวครับ
ผมสำรวยโพไซประธานกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญครับ
อำเภอของเราได้น้อมนำโครงการ TO BE NUMBER ONE ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาดำเนินงานตั้งแต่ปี 2545 มีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ และเป้าหมายการดำเนินงานภายใต้นโยบายจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อขับเคลื่อนให้การดำเนินงานประสบผลสำเร็จตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง หนุนเสริมแรงให้เยาวชนเป็นคนเก่งและดี To be number one มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการ และคณะอนุกรรมการดำเนินงานฝ่ายต่างๆ โดยครอบคลุมทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ใช้ 3 ยุทธศาสตร์หลักในการบริหารจัดการ ขับเคลื่อนต่อยอดและขยายผล มีโรดแมพมุ่งมั่นสู่การเป็นอำเภอ To be number one ดีเด่น ระดับประเทศในปี 2564 และมุ่งเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปี 2584 มีการดำเนินงานภายใต้เด็กนำผู้ใหญ่หนุน ได้กำหนดเป็นวาระสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของอำเภอ สอดคล้องกับวาระของจังหวัด บูรณาการแผนงานโครงการสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 19 ตำบล มีศูนย์ประสานงานโครงการ To be number one อยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองอำนาจเจริญ โดยมีหน้าที่ประสานงานกำกับดูแลและขยายเครือข่าย มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนา To be number one ในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ โดยมีผู้รับผิดชอบทุกตำบลเข้าร่วมประชุม ปี 2564 มีแผนงานโครงการทั้งหมด 26 แผน ใช้งบประมาณกว่า 600,000 บาท และมีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนสอดคล้องกับ 3 ยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์ที่ 1 ได้ดำเนินกิจกรรมและมีการรณรงค์ผ่านสื่อทางวิทยุช่อง FM 103.25 จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์เช่น Facebook ไลน์เชิญชวนให้สวมเสื้อ To be number one ทุกวันพฤหัสบดี สนับสนุนการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดกิจกรรมรวมพลคน To be กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ To be number one กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลกวันต่อต้านยาเสพติดโลก สนับสนุนรับสมัครสมาชิกอย่างต่อเนื่องทุกชมรมเขตพื้นที่อำเภอของเราปีละ2 ครั้งสนับสนุนการจัดตั้งชมรม To be number one ในสถานศึกษา100% สถานประกอบการ49.89% ชุมชน100% และหน่วยงาน84.38% ผลสำเร็จตามยุทธศาสตร์ที่ 1 มีการดำเนินกิจกรรมรณรงค์จำนวน 43 ครั้ง มีชมรม To be number one 788 ชมรม ปัจจุบันมีสมาชิก 38,493 คน แสดงให้เห็นว่ากิจกรรมต่างๆเป็นที่สนใจของสมาชิก และยังช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมเพื่อเป็นคนเก่งและดีได้อย่างต่อเนื่องและถาวร
ยุทธศาสตร์ที่ 2 อำเภอเมืองอำนาจเจริญ สนับสนุนการจัดกิจกรรมของชมรมในพื้นที่อำเภอของเรา การส่งประกวด Teen Dancer เป็นสมาชิกถาวรนิตยสาร To Be Number One รายปีทุกปี เข้าร่วมมหกรรมระดับภาคและระดับประเทศทุกปี สนับสนุนการประกวด To Be Idol ในระดับอำเภอ ระดับจังหวัด มีการส่งเสริมเยาวชนเข้าร่วม To Be Camp จัดอบรมแกนนำระดับอำเภอ และสนับสนุนให้สมาชิกแกนนำเข้าร่วมค่ายพัฒนาสมาชิกระดับจังหวัด สนับสนุนการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be number one โดยยึดหลัก ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ การดำเนินงานโครงการใครติดยายกมือขึ้น มีระบบการค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดจากระบบอำนาจ GIS และระบบการส่งต่อผู้เสพผู้ติด เพื่อเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูในโรงพยาบาลรพสต จากค่ายพุทธบำบัดอบรมพัฒนาจิตใจเยาวชนกลุ่มเสี่ยง ร่วมกับสถานศึกษาปีละ2รุ่น ส่งเยาวชนเข้าร่วมโครงการบำบัดรักษาฟื้นฟูจิตใจ เยาวชนสมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จัดเก็บรวบรวมข้อมูลติดตามผลการดำเนินโครงการทำรายงานประจำปีส่งให้ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำนาจเจริญ ผลสำเร็จตามแผนงานในยุทธศาสตร์ที่ 2 มีศูนย์เพื่อนใจ To be number one ในสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาครบทุกแห่ง และได้สนับสนุนกิจกรรม To be number one ในพื้นที่ของเรา มีผู้เข้าร่วมร้อยละ 89.83 ของจำนวนเป้าหมาย โครงการใครติดยายกมือขึ้น มีผู้เสพผู้ติดมีความประสงค์จะรักษาตัวเพื่อให้หายและก็เลิกเสพอย่างถาวรสำหรับปี 2564 ในเขตพื้นที่อำเภอของเรา มีผู้สมัครใจเข้าร่วม 409 คน
ยุทธศาสตร์ที่ 3 อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ได้สนับสนุนกิจกรรมร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่ เป็นที่เลี้ยงและที่ปรึกษาให้กับชมรม TO BE NUMBER ONE ตำบล ชุมชน สถานศึกษา สถานประกอบการและหน่วยงานต่างๆ สนับสนุนเชิงประชุมเตรียมความพร้อมสู่การประกวดระดับอำเภอ จังหวัด ภาค ประเทศ จัดทำแผนยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนา TO BE NUMBER ONE ระดับอำเภอ จัดอบรมแกนนำปีละ1ครั้ง ส่งสมาชิกเข้าค่าย TO BE Camp สนับสนุนเดินงาน TO BE สัญจร ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับชมรมระดับจังหวัด ประชุมเครือข่ายป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ใช้ลดอันตรายในชุมชน บำบัดฟื้นฟู และ TO BE NUMBER ONE ผลสำเร็จแผนงานยุทธศาสตร์ที่ 3 จากแผนงานส่งผลให้เรามีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเข้มแข็งมากขึ้น มีการประชุมคณะกรรมการระดับอำเภอ1ครั้ง เป้าหมายปีละ2ครั้งคิดเป็น50%มีการประชุมชมรมตำบลชุมชนสถานศึกษา ปีละ3ครั้ง เป้าหมายปีละ6ครั้งคิดเป็น50%เพื่อการวางแผนติดตามสรุปดำเนินงาน การขับเคลื่อนดำเนินงานของอำเภอ TO BE NUMBER ONE โดยมีกำหนดวาระการประชุม รายงานบันทึกการประชุม มีการปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน และรายงานทางผ่านไลน์ให้จังหวัดทราบอย่างต่อเนื่อง บูรณาการร่วมกับทุกร่วมมือทุกภาคส่วนในอำเภอสนับสนุนงบประมาณดำเนินการโครงการ TO BE NUMBER ONE จากศูนย์ป้องกันปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองอำนาจเจริญ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง โดยทำแผนล่วงหน้า1ปี ปี 2564 ได้รับงบประมาณสนับสนุนโครงการ 600,000 กว่าบาท เพื่อดำเนินงานเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
การติดตามและประเมินผล มีการจัดเก็บข้อมูลชมรมสมาชิกระดับอำเภอที่เป็นปัจจุบัน เพื่อส่งรายงานจังหวัด คณะกรรมการอำเภอ TO BE NUMBER ONE ของอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องในทุกกิจกรรม ตามแผนงานทั้ง 3 ยุทธศาสตร์ หน่วยงานรับผิดชอบดำเนินงานตามแผนปฏิบัติที่วางไว้อย่างครบถ้วนครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยแผนและผู้รับผิดชอบงานที่ชัดเจน และยังมีระบบการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสาร ระหว่างเครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยไลน์กรุ๊ปและเพจ Facebook
ผลการดำเนินงานปัจจุบันอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีศูนย์ประสานงานโครงการระดับอำเภอที่สาธารณสุขอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการดำเนินงานครอบคลุมทั้ง3ยุทธศาสตร์ การดำเนินงานเป็นไปตามช่วงระยะเวลาที่กำหนดไว้ มีสมาชิกสามัญ100% สมาชิกสมทบ47.97% ดังนั้นอำเภอของเรามีจำนวนสมาชิกชมรม To be Number One ทั้งหมด53.51% มีชมรม To be Number One ในสถานศึกษาและชุมชน 302 ชมรม มีการส่งประกวดชมรมในระดับจังหวัดทุกประเภททุกปี ปี 2564 ส่งชมรมเข้าประกวดประเภทดีเด่นระดับภาค 1 ชมรม รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบอีก 2 ชมรม มีสัดส่วนจำนวนศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในสถานศึกษา100%กิจกรรมเด่นของอำเภอของเราคือครอบครัว To be Number One ดีเด่นระดับจังหวัดอำนาจเจริญจำนวน 3 ครอบครัว ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมมีรูปแบบการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ของโครงการ ชมรมเครือข่ายในพื้นที่มีรูปแบบและแนวทางที่ชัดเจน ส่งผลให้เกิดกระแส To be Number One อย่างต่อเนื่องดังนี้ 1. เยาวชนอำเภอเมืองอำนาจเจริญ สามารถนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพและแก้ไขปัญหาพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันในทางจิตใจ และ 2. ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ลดลงเปรียบเทียบกับข้อมูลการจับกุมและการบำบัดฟื้นฟูสภาพ
การดำเนินงานตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบัน ส่งชมรมเข้าร่วมประกวดระดับจังหวัดทุกประเภทตั้งแต่ปี 2555 ปัจจุบันอำเภอเมืองอำนาจเจริญมีชมรม To be Number One ต้นแบบ 2 ชมรมคือ ชมรม To be Number One ต้นแบบระดับทอง วิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญ ชมรม To be Number One ต้นแบบระดับเงิน วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกวัน การประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Idol ระดับจังหวัดทุกปี และปี 2564 มีตัวแทนเยาวชน To be Idol อำเภอเมืองอำนาจเจริญ เข้าร่วมประกวดระดับภาคจำนวน 8 คน การประกวด Teen Dancersize 2021 อำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันระดับภาครุ่น Teenage 2 ทีม และผลการแข่งขันทีม Mixer Family โรงเรียนอำนาจเจริญ ได้รับรางวัลที่ 5 ระดับภาค เป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวดรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ปี 2564 สมาชิกแกนนำสามารถนำ portfolio กิจกรรม To be Number One ยื่นสมัครเรียนต่อระดับปริญญาตรีได้โดยไม่ต้องยื่นคะแนนสอบจำนวน 5 คน ความภาคภูมิใจสูงสุดของชาวอำเภอเมืองอำนาจเจริญคือ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการทรงเสด็จเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ และติดตามผลการดำเนินงานชมรม TO BE NUMBER ONE จังหวัดอำนาจเจริญ 4 ครั้ง
พวกเราชาวอำเภอเมืองอำนาจเจริญพร้อมจะเป็นอำเภอ TO BE NUMBER ONE ระดับประเทศ และจะก้าวเดินตามแนวพระปณิธาน
เสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง
หนุนเสริมแรงให้เยาวชนเป็นคนเก่งและดี
TO BE NUMBER ONE
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับอำเภอเมืองอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ขออนุญาตเพลงนี้เป็นควบกันเลยแล้วกันนะครับไป นะครับเพราะว่าค่อนข้างยาวอยู่เรียนเชิญเตรียมความพร้อมต่อครับกับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ครับต่อด้วยหัวตะพานนะครับ
เดี๋ยวผมเหมาสองอำเภอเลยแล้วกันนะครับกับกองเชียร์เนาะจะได้ต่อเนื่องกันได้นะฮะไม่ช้าเกินไปนะครับ เมื่อกี้ตอนที่เข้าสู่อำเภอเมืองอำนาจเจริญเห็นถือป้ายอำเภอหัวตะพานผมรู้ว่าผมเข้าผิดอำเภอ
ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปนะ ยืนถ่ายได้
เห็นป้ายโชว์อยู่หัวตะพานนะตกใจอยู่ตอนแรกนะนึกว่าสลับกันนะอันนี้เป็นของหัวตะพานนะครับจังหวัดเดียวกันนะฮะอำนาจเจริญนะครับเดี๋ยวต่อจากอำเภอหัวตะพานจะเป็นทางด้านของอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะเตรียมความพร้อมรอไปด้วยนะครับ กองเชียร์เช่นเดิมนะครับเราขยับมาทางด้านข้างเวทีนะฮะของผู้นำเสนอได้เว้นข้างโต๊ะกรรมการไว้นะครับนะเพราะกรรมการจะได้ให้คะแนนได้อย่างเต็มที่นะครับยังไงรบกวนด้วยนะครับขอบคุณครับ รบกวนท่านผู้ประสานงานด้วยนะครับตัวป้ายชื่อผู้นำเสนอนะครับเดี๋ยวถ้าสะดวกยังไงขอคืนจากท่านผู้นำเสนอมาไว้ที่โต๊ะนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวต่อเนื่องเลยแล้วกันนะฮะตอนนี้ฝ่ายเทคนิคคอมพิวเตอร์พร้อมนะครับข้อมูลเรียบร้อยแล้วท่านผู้นำเสนอพร้อมบนเวทีเราเช่นกันนะครับขออนุญาตต่อเนื่องเลยครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับพบกับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับ
เด็กนำผู้ใหญ่หนุนพุทธคุณเป็นฐาน
ชุมชนเป็นบ้าน
ชุมชนบ้าน
อนาคตบุตรหลานเป็นหลักชัย
อนาคตบุตรหลานเป็นหลักชัย รักษาศิลป
รักษาศิลปะวัฒนธรรมไว้ให้เป็นหนึ่ง
วัฒนธรรม หนึ่งผมนายสุรศักดิ์ ลือภูเขียวปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองรองประธานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญและคณะซึ่งประกอบด้วย
ผมนายพิศักดิ์อินบุตร สาธารณสุขอำเภอหัวตะพาน เลขานุการโครงการครับ
ผมนายสุรัตน์ลาทิพย์นักวิชาการพัฒนาชุมชนคณะกรรมการครับ ผมนายพรหมริยพรหมสูตรผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานครับ
ขอนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE อำเภอหัวตะพานเพื่อให้คณะกรรมการรับทราบดังนี้อำเภอหัวตะพานได้น้อมนำโครงการ TO BE NUMBER ONE ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีมาดำเนินงานตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปัจจุบันก้าวเข้าสู่ปีที่ 11 เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเยาวชนหัวตะพานเก่งดีมีความสุขเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดภายใต้วิสัยทัศน์หัวตะพานเมืองปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดมีนโยบายของอำเภอที่สอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดโดยเน้นการพัฒนาชมรมพัฒนากิจกรรมและการบูรณาการร่วมกันมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการอำเภอที่ครอบคลุมทุกหน่วยงานและมีการประชุมคณะกรรมการระดับอำเภอปีละ2 ครั้ง มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์และปฏิบัติการที่ครอบคลุม3ยุทธศาสตร์ของอำเภอปี 2563 ได้บูรณาการกิจกรรม TO BE NUMBER ONE จำนวน 46 กิจกรรมงบประมาณ 1,360,000 บาทปี 2564 เพิ่มเป็น 70 กิจกรรมงบประมาณ 1,476,000 บาท
การดำเนินงานตาม 3 ยุทธศาสตร์ของโครงการ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยม ที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการรณรงค์ผ่านสื่อและกิจกรรมที่หลากหลายในทุกระดับ เช่น เพจ Facebook และรายกลุ่ม มีการรณรงค์ผ่านงานบุญประเพณี ผ่านกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด การรณรงค์ในวันสำคัญต่างๆ ทุกชมรมมีการรับสมัครสมาชิกอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ปี 2564 มีการรณรงค์สร้างกระแสเดือนละ1กิจกรรม มีการจัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษาทุกแห่ง ประเภทชุมชนครบทั้ง 85 หมู่บ้าน และมีศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ในโรงเรียนมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาครบทั้ง 4 แห่ง ด้านการมีส่วนร่วมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมในอำเภอและจังหวัด ส่งเยาวชนร่วมการประกวด TO BE NUMBER ONE Idol และ TO BE NUMBER ONE Teen Exercise ระดับจังหวัด เป็นสมาชิกถาวรนิตยสาร TO BE NUMBER ONE เข้าร่วมมหกรรมระดับจังหวัดเพื่อคัดเลือกการประกวดในระดับภาค ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจแก่เยาวชน มีการอบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำระดับอำเภอ ปีละ1ครั้ง สนับสนุนให้สมาชิกได้เข้าร่วมค่ายพัฒนาสมาชิกที่จังหวัดหรือส่วนกลางจัดขึ้นทุกปี อบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำครอบครัว TO BE NUMBER ONE ในทุกตำบลจำนวน 8 ตำบล ตำบลละ 100 คน รวม 800 คน การดำเนินงานตามโครงการใครติดยายกมือขึ้น มีระบบการค้นหาผู้เสพผู้ติดในชุมชนผ่านเครือข่ายครอบครัว TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษาผ่านกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน มีการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดปีการศึกษาละ2 ครั้ง หากตรวจพบให้ทำข้อตกลงร่วมกันระหว่างนักเรียน ผู้ปกครองสถานศึกษาและชุมชน แล้วส่งต่อเข้ารับการบำบัดที่โรงพยาบาลหัวตะพาน ปี 2563 ตรวจปัสสาวะ 3,335 ราย พบ 31 ราย คิดเป็นร้อยละ 0.93 ปี 2564 ตรวจ 886 ราย ไม่พบผู้เสพสารเสพติด ด้านการฟื้นฟูจิตใจได้ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดบ้านเก่าบ่อ ซึ่งเป็นสถานบำบัดยาเสพติดของจังหวัดอำนาจเจริญ อบรมพัฒนาจิตใจให้กับเยาวชนที่ส่งต่อจากสำนักงานคุมประพฤติ และกลุ่มเสี่ยงปีละ2 ครั้ง ส่งเยาวชนเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของจังหวัดปีละ5 รุ่น มีการจัดเก็บข้อมูลและติดตามประเมินผลความสำเร็จของโครงการอย่างต่อเนื่อง ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานระดับอำเภอ1 ครั้ง มีชมรมเข้าร่วมกิจกรรม 32 ชมรม เข้าร่วมเวทีทั้งระดับจังหวัดและระดับประเทศ มีการจัดประชุมเพื่อมอบนโยบายการดำเนินงานแก่คณะกรรมการโครงการ TO BE NUMBER ONE ระดับอำเภอระดับตำบลทุกชมรมจำนวน1 ครั้ง กำหนดให้โครงการ TO BE NUMBER ONE เป็นวาระของอำเภอ กำหนดให้ข้าราชการพนักงานทุกส่วนราชการสวมเสื้อ TO BE NUMBER ONE ในทุกวันพฤหัสบดี กำหนดให้วันที่ 12 ถึง 18 เมษายนของทุกปีเป็นสัปดาห์ TO BE NUMBER ONE กำหนดให้วันพฤหัสบดีที่ 2 ของเดือน เป็นวันจิตอาสา TO BE NUMBER ONE เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ติดตามผลการดำเนินงานในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และที่ประชุมคณะกรรมการศูนย์ป้องกันยาเสพติดทุกเดือน มีการสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมโครงการ TO BE NUMBER ONE แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
มีศูนย์ประสานงานโครงการระดับอำเภอตั้งอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหัวตะพานและระดับตำบลตั้งอยู่ที่รพ.สต.ทุกแห่งเพื่อจัดเก็บข้อมูลและผลงานของชมรม TO BE NUMBER ONE ที่เป็นปัจจุบัน มีการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานทุกภาคส่วนของอำเภอคณะกรรมการเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องคิดเป็น85%มีแผนปฏิบัติการประจำปีที่ชัดเจนมีระบบเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารผ่านศูนย์ประสานงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ระดับจังหวัดระดับอำเภอและระดับตำบล ด้านผลการดำเนินงานมีศูนย์ประสานงานโครงการครอบคลุมทุกตำบลในปี 2563 และมีการดำเนินงานครอบคลุมตาม 3 ยุทธศาสตร์ของโครงการครบทุกกิจกรรมในปี 2564 ซึ่งดำเนินการไปแล้ว 61 กิจกรรม คิดเป็น87.14% กลุ่มเป้าหมายหลักอายุ 6-24 ปี เป็นสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE ครบ100% มีชมรม TO BE NUMBER ONE ในโรงเรียนมัธยมศึกษาครบทั้ง 3 แห่ง อาชีวศึกษา 1 แห่ง ซึ่งในปี 2564 จะขยายชมรมครอบคลุมสถานศึกษาทั้ง 42 ชมรม มีศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ที่มีคุณภาพ มีการบริการที่ต่อเนื่อง โดยอาสาสมัครที่ผ่านการอบรม ส่งผลให้ชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบเงินปีที่ 2 ครับ
กิจกรรมครอบครัว TO BE NUMBER ONE เป็นกิจกรรมเด่นของอำเภอหัวตะพานที่ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2556 มีการพัฒนาต่อยอดเป็นหมู่บ้านครอบครัว TO BE NUMBER ONE ครอบคลุม 8 ตำบล 85 หมู่บ้าน 9,151 ครอบครัวมีคิดเป็นร้อยละ 72.49 ปี 2564 แกนนำครอบครัว TO BE NUMBER ONE ได้ดำเนินการพัฒนาศักยภาพ 8 ตำบล เพื่อให้แกนนำครอบครัวมีความรู้ทักษะสื่อสารเชิงบวก ตามแนวทางศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE คือการปรับทุกข์สร้างสุข แก้ปัญหาและพัฒนา EQ มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ได้รับรางวัลหมู่บ้าน TO BE NUMBER ONE ระดับจังหวัด อีกหนึ่งกิจกรรมเด่นในปี 2564 คือกิจกรรมจิตอาสา TO BE NUMBER ONE เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE มีกิจกรรมร่วมกันก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชน เกิดความรักและเทิดทูนในสถาบันหลักของชาติ ส่งเสริมให้สมาชิกมีความเสียสละและเห็นคุณค่าในตนเองจัดกิจกรรมเดือนละ1ครั้งครอบคลุม 85 หมู่บ้าน และจังหวัดได้นำไปขยายผลเป็นกิจกรรมเด่นให้ดำเนินการทั้งจังหวัด ด้านผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจากการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ปัญหายาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชนในอำเภอลดลง เห็นได้จากการจับกุมข้อมูลลดลงและบำบัดรักษา และจำนวนหมู่บ้านที่เป็นพื้นสีแดงลดลง ปัจจุบันอำเภอหัวตะพานมีชมรม TO BE NUMBER ONE ต้นแบบ 2 ชมรม คือชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบเงินปีที่ 2 ชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนโคกเลาะรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบเงินปีที่ 1 มีเยาวชนต้นแบบ TO BE NUMBER ONE ไอดอลเป็นตัวแทนทั้งหมด 5 คน มีบุคลากร TO BE NUMBER ONE ดีเด่นระดับประเทศ 1 คน ระดับจังหวัด 4 คน และแกนนำชมรม TO BE NUMBER ONE ทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษา ได้รับทุนการศึกษา และได้รับการเข้าทำงานในหน่วยงานต่างๆดำเนินโครงการเป็นไปตามแนวทาง สามารถนำมาใช้ในพัฒนาชีวิตในชุมชน และผ่านคณะกรรมการพชอประเด็นอำเภอคุณธรรม ด้านความต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 11 ปี ที่มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องอำเภอหัวตะพานมีแผนยุทธศาสตร์ 5 ปี มีแผนปฏิบัติการรายปี มีโรดแมพที่มุ่งสู่การพัฒนาเป็นอำเภอ TO BE NUMBER ONE ดีเด่นระดับประเทศในปี 2564 และจะพัฒนาสู่ระดับยอดเพชรในปี 2584 รวมทั้งสนับสนุนให้ชมรม TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษาและชุมชนเข้าร่วมประกวดในระดับจังหวัดระดับภาคและระดับประเทศ ทุกปีตั้งแต่ปี 2556 เป็นต้นมาครับ
ความภาคภูมิใจสูงสุดของชาวอำเภอหัวตะพาน คือการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานโครงการ และที่ได้เสด็จเปิดศูนย์เพื่อนใจชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2563 และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจคือ การได้รับคัดเลือกให้เป็นอำเภอ TO BE NUMBER ONE ดีเด่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือปี 2563 ในปี 2564 นี้
พวกเราจะก้าวเดินตามแนวพระปณิธาน เสริมสร้างพลังกาย พลังใจ ให้เยาวชนของเราเป็นคนเก่ง ดี มีความสุข มีจิตใจที่แข็งแกร่ง เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด และมุ่งมั่น เป็นอำเภอ TO BE NUMBER ONE ดีเด่นระดับประเทศในปีนี้ให้ได้
ครับผมขอบคุณครับนะอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับขอบคุณครับกองเชียร์ประตูด้านหน้าได้เลยนะครับสลับกันนะครับขอบคุณครับลำดับต่อไปครับลำดับที่34นะครับเรียนเชิญเตรียมความพร้อมนะครับกับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับเรียนเชิญคร
ครับก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับอำเภอหัวตะพานั
บ
กับอำเภอเมืองครับเรายังเหลืออีกหนึ่ง setting ที่เราจะไลฟ์ถ่ายทอดสดให้ทุกท่านได้ชมนั่นคือการ
เดี๋ยววันนี้นะครับเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญไว้ก่อนนะครับอาจมีการยกเลิกนะฮะต้องไม่พร้อมเหมือนกันเพราะว่าแต่ละชมรมเนี่ย
ชมรมของ โรงเรียนปทุมราชวงศาโปรดติดตามต่อไปนะครับ
ค่อนข้างที่จะจำนวนทีมเยอะนะครับแต่ละประเภท
สำหรับ ช่วงนี้ขอสวัสดีก่อนครับเจอกันใหม่
ดังนั้นก็คงใช้เวลาในการประกวดกัน อาจจะใกล้เคียงกับเวลาเลยคืออาจจะ
ไลฟ์สดหน้าอีกสักครู่ครับ